ตอนนี้เราก็มาถึง วัด อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเข้าค่ายกัน2 วัน 1 คืนก็คือวันนี้ ตอนนี้ ถึงก็ประมาณเวลาเที่ยงเกือบ เที่ยงกว่าๆแล้วแหละ อาจารย์ให้เราพักกินข้าวอะไรเนี้ย กินข้าวเสร็จก็ทำกิจของตัวเอง เสร็จแล้วก็จะไปไหนต่อก็ไม่รู้ เพราะไม่ได้มีใบแจ้ง ก็ตอนนี้ก็เดินเที่ยวอยู่ นี่ สะพาน กำแพง ใช่ กำแพง เนี่ยก็ พื้นที่มัน โอ้ย มันใหญ่อะ จริงดูดิ ตรงนี้ตรงมีต้นไม้นะ ถ้าเป็นตรงแบบ ไม่มีต้นไม้อะ จะน่าดูมากดู แล้วก็บันไดขึ้น นี่ก็ลง ใช่ กูไม่รู้กูทำอะไร เรื่องของกูนั่นแหละ ตามภาษาเด็กน้อย นู่น เจดีย์ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นั่นนะ เจดีย์นะ ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้ไหม คนอาจจะเยอะก็ได้ ก็ เลยเดินเล่นตรงนี้ก่อน เหงามากไม่มีเพื่อนเลยเนี่ย จริงๆมีนิดนึง มีกับเขาบ้าง บรรยากาศดีนะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายแล้วแหละ หมอกยังจัดอยู่เลยอะ มองไปถ้าเห็นหมอกจะเลิศมากเลยจริงๆ สีหมอก อากาศดีนะ ร้อนดี โอเค บ๊ายบายนะ เอาไว้ตอนนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรคราวหน้าจะมาถ่ายให้ดู จุ๊บๆ